เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เป็นคำพูดที่สามารถอธิบายหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่อยู่รอบตัวของเราได้มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ความเชื่อ หรือแม้กระทั่งสิ่งของ และไม่เว้นแม้แต่เกม เกมในยุคปัจจุบันมีมากมายหลากหลายแนวให้เราเลือกเล่นครับ เช่น FPS MOBA Turn based และ Idle ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ คือเกมมือถือสามก๊ก Turn based และ Idle ครับ เกมมือถือสไตล์สามก๊กเนี่ย ถ้าจะให้พูดกันตามตรงนะครับ ในเกือบทุกๆปี ไม่สิครับ อาจจะทุกปีเลยก็ได้ จะมี 1-2 เกมครับ ที่งานภาพและเนื้อเรื่องอ้างอิงมาจากนวนิยายอิงประวัติศาสตร์อย่างสามก๊ก โดยที่ตัวเกมอาจจะนำมาสร้าง เรียบเรียงใหม่ ให้เข้าใจง่ายขึ้น ทันสมัยขึ้น และแน่นอนครับว่าเกมพวกนั้นมีการโฆษณาอย่างยิ่งใหญ่ โดยได้นำเอาคนที่มีชื่อเสียงด้านวงการเกมมาโปรโมทให้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ ไม่ใช่เทคนิคทางการตลาดของเกมสามก๊กพวกนั้นครับ สิ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือทำไมเกมสามก๊กแนว turn-based และ Idle ในมือถือเนี่ย ที่มาเปิดในประเทศไทยนะครับ ถึงมีอายุที่สั้นกันจัง บางเกมเปิดมานานหน่อยครับ 4-6 ปี แต่บางเกมเนี่ย 1-2 ปี ไม่ก็หลักเดือน ก็ไปซะแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น Super สามก๊ก Awakening เป็นเกมแนว Idle RPG ครับ เกมนี้ผมได้เข้ารอบทดสอบด้วย จำไม่ได้แล้วว่าทดสอบไปกี่วันนะ ส่วนระยะเวลาในการเล่นเกมนี้ของผมก็น่าจะประมาณเกือบ1เดือนได้มั้ง มันก็เป็นเหมือน Idle ทั่วๆไปเลยครับ ก็ AFK ผ่านด่านนู่นนี่นั่น แต่มันแค่มีภาพวาดประกอบเป็นตัวละครจากสามก๊กครับ ที่เสมือนคนจริงนะ ในช่วงแรกๆนะครับ เกม Idle มันก็สนุกแหละ แต่หลังๆ ถ้าใจมันไม่ได้รักจริงหรือชื่นชอบในตัวเกมจริงเนี่ย ก็น่าจะเลิกเล่นกันไปเยอะเลยนะครับ เปิดให้บริการครับ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ยุติการให้บริการ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เกมเปิดให้บริการทั้งหมด 335 วันนะครับ ไม่นับรอบทดสอบนะ เกมต่อมาครับสามก๊ก Reborn 3D โดยที่เกมนี้นะครับผมได้เล่นตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเล่นอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์มั้งครับ แล้วก็เลิกเล่น โดยที่ตอนนั้นเนี่ยผมยังเป็นเด็กอยู่นะก็คือแบบอยากได้ชัยชนะมากๆ คือถ้าไม่ติด top เซิร์ฟ top 10 ของเซิร์ฟเนี่ยภายในวันแรกที่เซิร์ฟเปิดเลย ผมก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดผมก็เบื่อนะครับ ส่วนตัวเกมเนี่ยจะเป็น การจัดทีมตะลุยด่านนะครับ มีทั้งหอคอยตะลุยก็เหมือนเกม turn based หรือ Idle ทั่วไปเลยครับ ที่เป็นแบบจัดทีมตะลุยด่านเรื่อยๆเนาะ เกมเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้ง 2D แล้วก็ 3D เลยนะ ตอนอัพตัวละครนะ แต่ถ้าเป็นตอนสู้เนี่ยจะเป็นได้แค่ 3D นะครับ มันไม่ใช่ turn based นะ มันแบบตะลุมบอนกันเลยนะครับ แต่ก็คล้ายๆ turn based นะครับ เกมนี้ครับ เปิดให้บริการ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ครับ ยุติการให้บริการ 17 มกราคม พุทธศักราช 2566 ครับ เกมเปิดให้เล่นทั้งหมด 980 วันครับ เกมต่อมาครับสามก๊กอารีนาเป็นเกมแนวกึ่งๆ turn based อีกแล้วนะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยผมได้เล่นเหมือนกันนะ แต่ความจำของผมเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ คือ ถ้าผมไม่ได้เห็นหน้าล็อบบี้ของเกมเนี้ยผมจำไม่ได้เลยนะ ต้องมาเห็นจริงๆผมถึงนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ ผมเคยเล่นเกมนี้ ส่วนตัวเกมเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมครับ เหมือนเกมอื่นๆเลยนะครับ เช่นก็อัพตัวละครตะลุยด่าน PVP ต่อสู้ arena กับผู้เล่นอื่น PVP ก็ตะลุยด่านนั่นเองครับ เกมนี้ครับเปิดให้บริการ 9 เมษายน พุทธศักราช 2563 ยุติการให้บริการ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เกมเปิดให้เล่นทั้งหมด 417 วันครับ แต่ผมก็จะบอกว่าปิดบริการไปแล้วเนี่ย แต่จริงๆแล้วผมว่าเขาน่าจะสร้างภาคต่อหรือไม่ก็เป็นภาคแนวใหม่เป็นแนว Idle เลยนะครับ เป็นแนวตั้งด้วยก็คือ X 3ก๊กนั่นเองครับ ถ้าไม่เชื่อว่ามันเป็นภาคใหม่ของสามก๊กอารีนาจริงๆเนี่ย หรือถ้าคนบางคนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ตอนที่เลิกเล่น X 3ก๊กแล้ว ก็ไปดูที่ภาพ art ของงานได้เลยครับ ของพวกลิโป้ เตียวเลี้ยว กุยแก ซุนเซ็กประมาณนั้นแหละครับ เอาเป็นตัวละครแบบคลาสสิกนะ ไม่ใช่ตัวเทพมานะครับ 3 เกมเหล่านี้ครับ เป็นแค่ตัวอย่างจากหลายสิบเกม แนวสามก๊ก turn based และก็ Idle ครับ ที่ไปไม่รอดในประเทศไทย แต่มันก็มีเกมสามก๊กบางเกมนะครับ ที่เป็น turn based และก็ Idle เนี่ยที่รอดนะครับ อย่างเช่น บันทึกลับสามก๊ก OMG 2 สามก๊ก Dynasty Hero เกมพวกนี้ครับ เป็น turn based ทั้งหมดเลยนะครับ เปิดในไทยมา 5-6 ปีแล้วนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าไม่ได้พูดเกมอื่นที่เป็น turn based แล้วก็ Idle เนี่ย ที่มีอายุเท่าๆกันนะครับ หรือจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับสามก๊กครับ แต่ไม่ใช่แนว turn based แล้วก็ Idle ที่เปิดมานานก็จะมีพิชิตอาณาจักรสามก๊กใช่ไหมครับ ที่เปิดมาถึง 9 ปีเลยครับเพิ่งครบรอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ Epic War Throne นะครับ เปิดมากี่ปี อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่ดูน่าจะ 4-5 ปีนะ แต่ถ้ามาดูแล้วเนี่ย เอาจริงๆนะครับ เกม Turn Based แล้วก็ Idle เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นสามก๊กครับ ที่มันเปิดในประเทศไทยนะ มันก็มีโอกาสที่จะปิดตัวเร็วเหมือนกันนะครับ มันมีหลาย ๆ เกมเหมือนกันนะ แต่บางเกมเนี่ย อยู่มานานก็สามารถปิดได้นะครับ อย่างไอเกมอะไรนะเซเว่นนงเซเว่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีภาค Rebirth แล้วใช่ไหม15 พฤษภาคมเนี่ยครับผมจะมาใช่ไหม แต่ก็เปิดให้เล่นแค่ในเกาหลีใต้ใช่ไหมรู้สึกว่าจะมุดไปเล่นยากด้วยนะครับ ต้องมีเบอร์โทรศัพท์มือถือเกาหลีใต้นะ ในการยืนยันตัวตน เข้าเรื่องหลักกันดีกว่าครับ เลิกไปหยอกแล้วที อยากเล่นเหมือนกันนะครับ ติดตามมาเลย เล่นตั้งแต่ผมเล่นภาค 2 นะ ไม่ได้เล่นภาคที่ 1 นะครับ แต่ก็สนุกมาก ชอบรูด้วนมากนะครับอ๋อผู้เล่นรู้ดีรู้ดี โอเคครับ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ แล้วสาเหตุหลักที่เกมสามก๊กแนว Turn based Idle ยุติให้บริการในประเทศไทยเนี่ยคืออะไรครับ ผมก็คิดวิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลได้ประมาณเท่านี้นะฮะ 1การตลาดไม่ดี แจกน้อย โปรโมทน้อย ตำลึงแพง ตำลึงแพงนี่ก็เกี่ยวเหมือนกันนะ ผมว่าเกี่ยวกับการแบบยังไงแพ็คเติมนะ เราไม่ได้พูดถึงแค่ turn-based เนี่ย เราพูดถึง idle ด้วย ก็เช่นการดูแบบโฆษณานะ เขาอาจจะอยากซื้อโคตรข้ามโฆษณาอย่างเงี้ย แต่แบบโห มันไม่คุ้ม ก็อาจจะต้องมีคนเติมน้อยนะครับทำให้เกมต้องปิดไป 2 เบื่อเกมครับ สาเหตุง่ายๆแค่นี้เลย 3 เกมไม่นิยมในคนหมู่มาก เพื่อนเล่นน้อย เกมไม่นิยมในคนหมู่มากเนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหานะครับ แต่เพื่อนเล่นน้อยเนี่ย เราสามารถหาเพื่อนเล่นในเกมได้นะ บางคนอาจจะอยู่ยาวเลยได้เป็นหลายปีนะ 4 ครับ เปิดชนกับเกมอื่น อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเกมแล้ว เขาจะเปิดตอนไหนก็เรื่องของเขานะครับ หรือผู้เล่นเนี่ยมีเกมที่เล่นเป็นหลักอยู่แล้ว ก็มาลองเล่นครับ 5 รายได้ไม่ดี รายได้ไม่ถึงเป้า ขาดทุนสะสม เฉพาะในประเทศไทยนะ ก็มันน่าจะปิดในประเทศไทยอย่างเดียวเพราะไอ้พวกเรื่องนี้แหละครับ ก็แต่ก็ผมก็เคยเห็นบางเกมนะครับที่ปิดในประเทศไทยไปประมาณปี 2 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีเซิร์ฟต่างชาติอยู่ เช่นเซิร์ฟเกาหลีใต้ เซิร์ฟจีน เซิร์ฟเวียดนาม 6 GM ไม่ใส่ใจผู้เล่น กิจกรรมไม่อัปเดต กิจกรรมใหม่ไม่มี อันนี้ก็น่าจะเป็นทางของ GM แล้วก็ผู้สร้างเขาแล้วนะครับ 7 โปรเกมกอง ปั๊มตัง ปั๊มตำลึง อันนี้ส่วนมากจะเป็นกับ Idle เนาะที่มีการปั๊ม ruby ใน Seven Knights Rebirth ไม่ใช่ Rebirth ครับ Seven Knights Idle นะ ซึ่งผมเคยเห็นอยู่เรื่องดราม่านิดหน่อยๆนะ เห็นคนพูดอยู่นะครับ 8 อันนี้เป็นข้อดีครับ เปิดภาคใหม่เหมือนDynasty อะไรนะ Dynasty Hero ป่ะ Dynasty Hero ที่เปิดภาคใหม่เป็น Mythic สามก๊กหรือ Mythic Hero เนี่ยผมจำไม่ได้ละโอเคครับ 9 งานภาพกราฟิกไม่ถูกใจผู้เล่นครับ อาจจะไม่สวยหรือไม่เป็นตามที่คาดหวังไว้ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ครับ อันนี้คือ ผู้เล่นอาจจะหวังสูงไปหรือเปล่าให้เกมสามก๊กสมัยใหม่เนี่ย ภาพสวยแต่จะเรียกว่าหวังสูงก็ไม่ได้ถ้าเขาโปรโมทมาว่าเกมเราใช้ Unreal Engine 5 ในการสร้าง blah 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 วาดรูปสุดสวย blah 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 นะครับแต่ก็ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 10 ครับ คือหมดสัญญานั่นเองครับ ไม่ได้ต่อสัญญากับค่ายที่เป็นผู้พัฒนาเกมเนาะสมมุติว่ามีผู้แบบบริษัทของประเทศไทยเนี่ยเอาเกมเข้ามาเปิดในประเทศไทยครับ แต่คือก็ไม่ได้จ่ายค่าสัญญาหรือไม่ได้ต่อสัญญานั่นเองก็เลยต้องปิดตัวไปครับคล้ายๆกับข้อที่ 5 มั้งอาจจะไม่ต่อสัญญาเรื่องด้วย รายได้ไม่ดีคนเล่นน้อย รายได้ไม่ถึงเป้า แล้วก็ขาดทุนนะเฉพาะในไทยนะก็แต่ต่างชาติเขาก็ยังเปิดอยู่นะครับ ก็ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับไอ้10ข้อนี้หรือทั้งคลิปนี้เป็นแค่ความคิดเห็นของผมแล้วก็การที่ผมไปหาข้อมูลมาด้วยเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ส่วนเวลาที่เหลือในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาป้ายยาเกมสามก๊กใหม่2เกมนะครับ ผมแบบไม่อยากทรหดคนเดียวไง อยากให้ทุกคนเล่นด้วยนะครับก็ มาลำบากไปด้วยกันครับแล้วก็ลุ้นว่า2เกมนี้เนี่ยจะปิดตอนไหนโอเคเกมที่1นะครับชื่อว่าเกมสามก๊กใหม่ RPG เลือดร้อนชื่อตรงๆเลยนะสามก๊กใหม่ส่วนอีกเกมหนึ่งชื่อสามก๊กแฟนตาซีนะครับสามก๊กใหม่ RPG เลือดร้อนเนี่ย มีให้ลงทะเบียนแล้วครับส่วนสามก๊กแฟนตาซีเนี่ย ยังไม่เปิดอะไรเลยนะยังไม่เปิดลงทะเบียนเขาเขียนว่าเร็วๆนี้หน้าเพจนะครับแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนเกมสามก๊กใหม่เลือดร้อนไปให้ใต้คลิปนะครับส่วนสามก๊กแฟนตาซีเนี่ย ผมจะทิ้งเพจให้แล้วกันนะครับแล้วก็จะทิ้งเพจสามก๊กเลือดร้อนให้ด้วยนะไปติดตามข่าวสารกันเองนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เลยครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบ